อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เลือกตั้ง หกเก้า ผู้ศรัทธากาเปลี่ยนเกมครับวันนี้เราอยู่ในตอนพิเศษหลังจากรับฟังตัวแทนหรือว่าผู้แทนจากพรรคการเมืองที่ขันอาสามาเป็นผู้แทนราษฎรเข้าไปทำหน้าที่ในการออกกฎหมายรวมไปถึงเป็นฝ่ายบริหารประเทศนะครับวันนี้เราอยู่กับนักวิชาการ มุสลิมแล้วก็เป็นผู้ที่เคยจัดตั้งก่อตั้งพรรคการเมืองเชคริฎอ อะหมัด สมะดีนะครับเรามารับฟังมุมมอง ว่าในฐานะผู้ศรัทธามุสลิมไทยเนี่ย เราจะเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองแทนเรามี เงื่อนไขมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องนำมาพิจารณาอัสสลามุอะลัยกุมครับเชคครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก่อนอื่นต้องพูดว่า ความชอบที่จะให้ หลักศรัทธาหรือหลักการศาสนา เป็นที่ตั้งในการตั้งพรรคการเมืองก็ตามหาเสียงก็ตามหรือจะเลือก ผู้แทนราษฎรหรือตำแหน่งอื่นๆก็ตามมีความชอบไหม ที่จะเอามาตรฐานของศาสนามาเป็นที่ตั้งมีความชอบ
ครับ
เพราะเราได้เห็น กฎหมายบ้านเมืองโดยเฉพาะทางรัฐธรรมนูญ หรือจะเป็นจารีตประเพณีด้านการเมือง การตั้งพรรคก็ดีการหาเสียงก็ดีหรือการเลือกตั้งก็ดีก็จะมีนโยบายเป็นที่ตั้ง และนโยบายบางอย่างนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลย บางทีเกี่ยวกับเรื่องรสนิยมทางเพศ บางทีเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ นโยบาย จะแจกเงินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นมันเป็นที่มันเป็นที่ไปที่มาของการตั้งพรรคด้วยซ้ำบางทีมีรสนิยมเกี่ยวกับบุคคลบุคคลนี้เนี่ยถ้าตั้งพรรคแล้วเนี่ยเขาจะเลือก
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอาเรื่องหลักการศาสนามาเป็นที่ตั้ง ในการพูดคุยเรื่องการเมือง โดยเฉพาะการที่จะให้เป็นเงื่อนไขเป็นมาตรฐาน ในการหาเสียงในการประกาศนโยบายหาเสียงในการตั้งพรรคหรือในการเลือก ผู้แทนของของประชาชนเนี่ย มันก็มีเหตุมีผลอยู่แล้ว แต่จะเป็นเรื่องที่ มีคำถามทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเพราะบริบทมันจะไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ผมอยากจะพูดถึงประเด็นแรกก่อน เงื่อนไขแรกเนี่ย ที่เคยเป็นเงื่อนไข และเราต้องต้องเปลี่ยนมุมมองความเห็นก็คือ จะเลือก มุสลิม ก่อนคนที่ไม่ใช่มุสลิม หรือเลือกพรรคของมุสลิมก่อนที่พรรคของมุสลิมเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย ไม่ควรใช้แล้ว
ครับ
เพราะในประเทศไทยณปัจจุบันนี้เลือกตั้งหกเก้าเนี่ย ไม่สามารถบอกได้ว่ามี
พรรคมุสลิม
พรรคการเมืองพรรคมุสลิม
ครับ
พรรคที่ระเบียบของเขา นโยบายของเขามาตรการของเขาเนี่ยยึดหลักการศาสนาเป็นหลักไม่มี เลือกมุสลิมนี่เลือกมุสลิมก่อนนี้คนนี้มาอยู่มุสลิม ก็ไม่สามารถคือเรื่องนี้เนี่ยพูดมานานแล้วว่า มุสลิมคำว่าหมายถึงว่านิยามคำว่าเป็นมุสลิมเนี่ยไม่เพียงพอที่จะตั้งเป็นเงื่อนไขในการเลือกเพราะ นักการเมืองมุสลิมหลายคนนะครับที่เขาได้ตั้งพรรคหรือหาเสียงหรือตั้งนโยบายเนี่ย ได้ มีนโยบายหรือมีเจตนารมณ์หรือมีพฤติกรรมหรือข้อปฏิบัติตอนที่มาดำรงตำแหน่งเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นนักการมุสลิมนะ ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่ใช่มุสลิม เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีข้อแตกต่างที่จะให้ความเป็นมุสลิมเนี่ยมีความพิเศษ อันที่จะมานำมาเป็นเงื่อนไขว่าต้องเลือกมุสลิมก่อนนะเพราะมุสลิมเนี่ยเขายึดมั่นในหลักการเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ไง
ครับ
ยกเว้นในกรณีถ้าหากว่ามีพรรคการเมืองใดๆ ที่ไม่ใช่มุสลิม หรือเป็นมุสลิมก็ตามหรือเป็นนักการเมืองมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามเขามาชูนโยบายหรือหาเสียงโดยเอาเรื่องหลักศาสนา คำว่าหลักศาสนานี่ก็หมายถึงว่าเรื่องสำคัญสำคัญนะ ที่มันมันเกี่ยวกับเรื่องบริหารแผ่นดินและเกี่ยวกับมีผลกระทบต่อประชาชน เขาเอาหลักการศาสนาและก็หลักศีลธรรมเนี่ยเป็นที่ตั้ง ถ้าเขาชูนโยบายนี้ถ้าเขาได้ประกาศนโยบายชัดเจนแบบนี้เนี่ยก็น่าสนใจ แต่เป็นเรื่องแรกเรื่องแรกก่อนนี่อยากจะให้พี่น้อง โดยทั่วกันเนี่ยให้รับทราบว่ามันไม่ได้มีนะหลักการศาสนาโดยเฉพาะถ้าเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิม
ครับ
ประเทศที่ไม่ได้ใช้กฎหมายอิสลามไม่ได้มีข้อบังคับในเรื่องหลักการศาสนาเนี่ย มันเป็นเสรีภาพอย่างบ้านเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะตั้งเงื่อนไขว่าต้องเลือกมุสลิมนะ ไม่มีเงื่อนไขว่าต้องต้องถ้ามีพรรคประกาศว่าเนี่ยเราเป็นพรรคทั้งหมดที่เป็นมุสลิมก็ต้องเลือกเขานะมันมันไม่สามารถที่จะ หาหลักฐานมายืนยันในเรื่องนี้ได้ ทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่ที่ การบริหารพรรคการบริหารนโยบายการประกาศนโยบายการหาเสียงถ้ามันสอดคล้องกับหลักการศาสนาให้มากที่สุด นั่นคือบุคคลที่ควรเลือกเขาและนี่คือจุดที่สองที่เราจะมาเริ่มต้นในเรื่องเงื่อนไขของ คนที่จะถูกเลือกในครั้งนี้นะครับเลือกผู้แทนราษฎร หรือแม้กระทั่งกากบาทเกี่ยวกับ จะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ
ครับ
หรือไม่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญเหตุผลที่มุสลิมทุกคนจะต้องคำนึงเมื่อเข้า คูหาแล้วก็จะกากบาทในเรื่องใดก็ตามเนี่ย ดูว่าที่ท่านจะเลือกเนี่ยแม้ว่าจะเป็นช่องของบุคคลก็คือเขต
ครับ
หรือ
พรรค
ปาร์ตี้ลิสต์ก็คือพรรคที่ท่านชอบหรือ
ครับ
จะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญจะจะอะไรนะจะเปลี่ยน
เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
มันชอบในการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญหรือในการปรับปรุงรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
คำนึงถึงเรื่องเรื่องเดียวซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันที่สุดของมันนี่ก็คือเราต้องมีคำตอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะมุสลิมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชีวิตโลกเดียวมุสลิมเป็นเป็นเจ้าของสองโลก
ครับ
โลกดุนยานี้ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบปีเนี่ยมันก็เป็นผลงานที่เราจะนำไปสู่พระเจ้าในปรโลกแล้วไปนำเสนอ ให้เห็นเป็นเหตุผลว่าเราจะได้รับการตอบแทนที่ดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมคำตอบอยู่แล้ว ว่าเราที่เราทำไปที่เราเลือกไปเนี่ยมันมีความถูกต้องมีความชอบในหลักการศาสนาหรือเปล่าเราสามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้ ไม่จำเป็นรอคำชี้นำของนักวิชาการศาสนา
ครับ
หรือผู้นำศาสนาหรือผู้นำจิตวิญญาณหรือใครก็ตามหรืออิหม่ามมัสยิดก็ตามที่จะบอกว่าช่วยกันหน่อยนะให้บังคับ
เลือกคนนี้เลือกพรรคนี้
กำนันผู้ใหญ่บ้านมันก็เรื่องคนนี้เรื่องนั้นไม่ทุกคนเนี่ยบรรลุศาสนาภาวะแล้วที่จริงเนี่ยถ้าบรรลุนิติภาวะตามหลักตามกฎหมายนะก็คือบรรลุศาสนาภาวะแน่นอน
ครับ ครับ
บรรลุนิติภาวะนี่สิบแปดป่ะ
สิบแปด
เออสิบแปดนี่ก็บรรลุศาสนาแน่นอน
ครับ
บรรลุศาสนาภาวะแน่นอนเป็นผู้ใหญ่แล้วรับผิดชอบตัวเองได้อยู่แล้ว แล้วต้องพิจารณา ข้อตัดสินใจของตัวเองเพราะมันจะเป็นคำตอบของตัวเองต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าท่านยังอายุสิบแปดปีก็ตาม เพราะในบ้านเราเนี่ยก็ยังมองว่าสิบแปดปีนี้ยังเป็นเด็ก
ยังบางคนยังไม่เข้ามหาวิทยาลัยเลย
ยังไม่เข้ามหาวิทยาลัยบอกว่าเอ้ยเขาจะเลือกถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเชื่อฟังผู้ใหญ่ดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่สิบแปดปีเนี่ยก็ก็สติปัญญาในอิสลาม
ครับ มีวิจารมีวิจารณญาณระดับหนึ่ง
ที่สมบูรณ์ ที่สมบูรณ์
ครับ
ไม่ไม่ใช่ระดับไม่ไม่ใช่ระดับที่สมบูรณ์อ่ะก็ก็ก็ทำบาปที่ถูกนับไปแล้ว
สสมบูรณ์เลยนะสิ อืมถ้าตามหลักการศาสนา
ถ้าระดับหนึ่ง ใช่ คือถ้าระดับหนึ่งอะนะแสดงว่าทำบาปนี้ก็อาจจะยังผ่อนปรนได้
ครับ
เออสิบแปดปีทำซินาก็ยังยังยังให้ให้อภัยได้ไม่ใช่ <laughs> คือทำบาปนี่เหมือนผู้ใหญ่เลย ต้องรับผิดชอบเต็มที่เลยถูกลงโทษเต็มที่
ครับ
รับผิดชอบเรื่องชดใช้เรื่องอะไรนี่ก็ก็เหมือนผู้ใหญ่เลยแสดงว่าท่านจะเลือก อายุ สิบแปด ยี่สิบเนี่ยท่านก็ต้องรับผิดชอบ หมายถึงว่าต้องพยายามหาคำตอบให้ตัวเอง แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ไม่อยากจะ
ไม่อยากปวดหัว
วุ่นวายในเรื่องนี้นะ
ครับ
ก็ตักลีดเหมือนเรื่องหลักการศาสนาทั่วไป ท่านจะละหมาดไม่อยากจะศึกษาเองเพราะไม่มีเวลาศึกษาเองต้องละหมาดยังไงก็ถามผู้รู้
ครับ
ปรึกษาผู้รู้และนี่คือสภาวะของประชาชนทั่วไปว่าบางทีในเรื่องการเมืองซับซ้อนไง
ครับ
ยิ่งเราเห็นทางเลือกมันเยอะ นโยบายก็เยอะ
แล้วต้องชั่งเยอะไปหมด
ไม่รู้จะไปติดตามใครเนี่ยถามปรึกษาคนที่มีความเชี่ยวชาญควรเลือกใครดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็มันก็เพียงพอ
ครับ
แต่สำหรับมุสลิมเนี่ยจะต้องพิเศษหน่อย ก็คือไม่ได้ถามเรื่องเอาตัวรอดเฉพาะในโลกนี้ แต่ต้องเอาตัวรอดเฉพาะ วันเกียรมา
โลกหน้าด้วย
โลกหน้าด้วยก็คือ
ครับ
เลือกใครแล้วทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะเป็น ภาระน้อยที่สุดที่จะถูกสอบสวน เพราะทุกการกากบาทหรือการเลือกมันจะเป็นเสียง ผลักดันให้นักการเมืองคนหนึ่งคนใดพรรคการเมืองพรรคการเมืองใดเนี่ยเข้าไปในสภามีบทบาทบทบาทในการตรากฎหมายบทบาทในการ
ครับ
ชี้นำรัฐบาลในการตรวจสอบรัฐบาลในการ ทักท้วงในการ ทำอะไรหลายอย่างที่เป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติ
ครับ
เงื่อนไขสำคัญนี่นะครับว่า สองอย่าง ที่ท่านจะตรวจสอบหนึ่งนโยบายของพรรค สอง จุดยืนของนักการเมือง
ครับ
นโยบายของพรรคนี่เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าจะเลือกว่าจะเลือกพรรคไหน ต้องคำนึงถึงเรื่องเดียวเราจะไม่ไม่มองเราไม่สามารถที่จะมอง รายละเอียดของแต่ละนโยบายเพราะมิฉะนั้นแล้วโหวตโนไปเลยนะ
ครับ
ทำไมอ่ะเพราะแต่ละนโยบายเนี่ยมีทั้งดี
แล้วไม่ดี
และไม่อันนี้แน่นอน
ครับ
ถ้าเราจะเอาแบบนี้ถ้าถ้านโยบายไหนเนี่ยมีไม่ดีนะไม่เลือกไม่เอาเลยนี่ก็คือไปโหวตโนเลยนะซึ่งเป็นทางเลือกที่ยังมีความชอบอยู่แล้วตามหลักการศาสนา
ไม่เอาเลย ครับ
ถ้าท่านมองเห็นว่า เฮ้ยทุกนโยบายนี่ไม่ไม่เอาด้วยไม่อยากรับผิดชอบเลย แม้แต่นิดเดียวนะโหวตโนไปเลยผมแนะนำและนี่คือสิ่งที่ผมให้น้ำหนักมากกว่าสำหรับตัวผมนะบางคนบางคนก็ถามมีถามคำถามป่ะ
ครับ มีคนฝากถามมาแบบนี้
ว่าจะ ว่าจะเลือกใคร ผมเนี่ยกำลังกำลังฟังอยู่นะแต่ส่วนมากนี่ผมเนี่ยก็จะโหวตโนในในครั้งครั้ง
ครับ ครั้งก่อนๆหน้านี้แล้วก็เป็นสิ่งที่เช็คแนะนำมาในหลายหลายการเลือกตั้งครับ
ผ่านๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จะโหวตโน มาโดยตลอดมาโดยตลอดนะครับ แต่ผมจะแนะนำอีกช้อยส์หนึ่งอีกฟังก์ชันหนึ่ง
ครับ
ถ้าจำเป็นต้องเลือกแล้วเนี่ยจะเลือกไหนนี่ผมจะแนะนำหนึ่งจะแนะนำเรื่องให้ดูนโยบาย
ครับ
สองและบางทีก็เจาะจงเลยเลือกพรรคนี้ดีกว่าถ้าถ้าจะเลือกนะก็เลือกพรรคนี้ดีกว่า นะครับ เอ่อเรื่องแรกคือเรื่องนโยบายใช่ไหมเราบอกว่าทุกนโยบายนี่มีทั้งดีและไม่ดีมีดำและขาว
ครับทุกพรรคครับ
ถ้าท่านมีความสามารถในการที่จะตรวจสอบนโยบายของทุกพรรคเนี่ยก็ดู แล้วแล้วต้องการเลือกพรรคหนึ่งพรรคใดนี่นะให้ดูว่านโยบายส่วนมากของเขาเนี่ยดีหรือไม่ดี ดีสำหรับอะไรดีสำหรับหนึ่งสำหรับหลักการศาสนาสำหรับศีลธรรมไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียว
ครับ
เพราะบางทีเนี่ยเรื่องหลักการศาสนานี่ ถ้าเขาดีกับคุณธรรมทั่วไปเนี่ยอิสลามนี่ต้องมาแน่นอน
ครับ
แต่ที่จะได้ประโยชน์มากกว่าเนี่ยเราควรที่จะมองเรื่องหลักศีลธรรมสำหรับประเทศชาติทั้งหมดเลย คนที่จะให้สิทธิ กับพี่น้องต่างศาสนิกทุกศาสนาเนี่ย ถ้าเขามีนโยบายแบบนี้นะอันนี้มุสลิมได้แน่นอน อย่าได้ดูถูกศาสนาใด อย่าได้เสียดสีความเชื่อของคนอื่น
ครับ
ถ้าเป็นนโยบายของทุกพรรคนี้นะอันนี้อิสลามได้แน่นอน
ได้ด้วยครับ
ถ้ามีเรื่องของ ข้อปฏิบัติด้านกฎหมายที่เขาอยากจะตรากฎหมายขึ้นมาอย่างเช่น อย่างเช่นสุราเสรี สมรสเท่าเทียมอะไรพวกนี้ ที่เกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที เนี่ย และเป็นข้อครหาค่อนข้างหนักสำหรับมุสลิมนะถ้านโยบายใดๆเนี่ย ผมตอนแรกนี่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีพรรคเดียวที่จะพยายามพูดเรื่องนี้และโดนข้อหาหนัก
ครับ
ว่าเรื่อง แอล จี บี ที เนี่ยโอ้เขา
คนเดียวเลยครับ
มุสลิมรับไม่ได้ ไม่ได้แต่ปรากฏว่าพอโหวตจริงแล้วนะโหวตกันหมดเลย
สนับสนุนเพียบ
ไอ้พรรคที่นิ่งๆกันแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วก็แล้วก็เอาหน้ามุสลิมมานะปรากฏว่าโหวตจริงนะก็โหวตกันหมดเลย
ครับ ครับ
ก็แสดงว่าแม้กระทั่งพรรคมุสลิมเนี่ยก็มีบางคนในพรรคเนี่ย ก็ยกมือด้วย
ครับ
จึงไม่ต้องไม่ต้องให้ภาพลวงแบบนี้เนี่ย ทำให้เราได้ ได้หลงทางในการที่จะพิจารณาข้อเท็จจริงของนโยบาย
มันก็เลยเป็นข้ออีก ช้อยส์หนึ่งที่เชคพูดถึงก็คือจุดยืนของนักการเมืองด้วยเพราะบางทีพรรคอาจจะ
อ่าใช่
ชูนโยบายหรือไม่ชูก็แล้วแต่แต่เราจะไปดูอีกทีหนึ่งตอนเขายกมือ
แต่จุด จุดจุดยืนนี่มันจะคัดกรอง
ครับ
อ่าจุดยืนนี่มันจะทำให้อย่างอย่างเช่นพรรคก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคที่เขาสนับสนุน แอล จี บี ที เรื่องเรื่องสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็มีนักการเมืองมุสลิมในพรรคเนี่ยเขาก็แสดงจุดยืนและ ไม่โหวตให้
ครับ
อ่าฉะนั้นเพราะเพราะพรรคนั้นน่ะเขาให้สิทธิ สิทธิของกรรมการพรรคของสมาชิกพรรค
ครับ
ของผู้แทนของเขาเนี่ยในในสภาเนี่ยที่จะเลือกตาม
ความเชื่อของตัวเอง
ตามความเชื่อของตัวเอง
ครับ
มันก็เป็นจุดแข็งของของนโยบายของพรรคด้วยนะเพราะจะทำให้การที่จะเลือกสสเขตนะ
ครับ
อ่ามีมีมีเครดิตมากกว่าหมายถึงว่าเราเลือกเพราะพรรคนั้นน่ะนะให้สิทธิแต่พรรคอื่นเนี่ยถ้าไปเลือกสสเขตนะไม่เขาไม่มีจุดยืน ถึงจะมีจุดยืนแต่นโยบายของพรรคเนี่ย ไม่ต้องตามมติพรรคอย่างเดียว
ต้องตามมติพรรค ครับ
พอเอาสองอย่างนี้มาผนวกด้วยกันนะก็คือนโยบายของพรรค
จุดยืนนักการเมือง
และจุดยืนของของนักการเมืองเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยค่อนข้างชัดมากขึ้น ว่าท่านควรที่จะเลือกใคร ทั้งนี้มันมีเรื่องที่จะ คัดกรองมากขึ้น หรือทำให้มันง่ายลงในการเลือก ในการเลือกพรรคหรือในการเลือกสสนี่ ก็คือดูภาพรวมของทั้งสอง ภาพรวมทั้งพรรคภาพรวมของ ของสสนักการเคลื่อนไหวของพรรคการเคลื่อนไหวของนักการเมืองเนี่ยมันจะช่วยให้เราได้ตัดสินใจ ผมให้พี่น้องเนี่ยได้พิจารณา สองอย่างสำคัญที่มันเป็นประโยชน์สำหรับหลักการศาสนา
ครับ
เรื่องแรก อะไรที่ทำให้ มุสลิมแม้ว่าจะเป็นสสในพรรคหรือมุสลิมในสังคมเนี่ยสามารถมีสิทธิเสรีภาพในการพูดและประพฤติปฏิบัติตามหลักการศาสนานโยบายของพรรคจุดยืนของนักการเมืองในพรรคเนี่ยถ้าสอดคล้องกับเรื่องนี้เนี่ยอันนั้นนะคือเรื่องสำคัญมาก คือเรื่องอื่นเนี่ยถ้าหากว่าสมมุตินะครับว่าพรรคเนี่ยเขามีนโยบายอะไรที่มันผิดหลักการศาสนา แต่เขายังเปิดให้มุสลิม และยังเปิดให้สังคมมุสลิมสามารถคัดค้านสามารถประท้วงสามารถพูดได้ ผมว่าอันนี้มีประโยชน์มากกว่าพรรค ที่เขาจะมีนโยบายที่ไม่สอดคล้องแต่เวลามุสลิมจะประท้วงประท้วงไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเสรีภาพนี่เป็นเรื่องโดยเฉพาะสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมนะเราต้องคำนึงถึงเสรีภาพท่านนบีตอนอยู่ที่มักกะนะ เรื่องแรกที่ท่านขอ ท่านไม่อยากทำสงครามกับใครท่านไม่อยากทะเลาะกับใคร ท่านท่านนบีมุฮัมมัดนี่บอกกับชาวกุเรชบอกว่าคัลลูบัยนีวะบัยนันนัสปล่อยให้ฉันพูดกับ
ผู้คน
ประชาชน
ครับ
อย่าอย่าบังคับให้ฉันเนี่ยต้องเชื่อตามพวกคุณอย่าบังคับว่าฉันต้องบูชาเจวิตต้องอะไร <laughs> ฉันขอเรื่องนี้ขอพูด ถ้ามีพรรคที่สนับสนุนเรื่องนี้ แล้วจะให้สิทธิกับมุสลิมในเรื่องนี้ผมว่าอันนี้พรรคสมควรอย่างยิ่งในบริบทอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสรีภาพโดยทั่วไปนะไม่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องระเบียบอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
จะสังเกตว่ามีพรรคบางพรรคเนี่ยมุสลิมที่อยู่ในพรรคเนี่ยพูดไม่ได้เลย จะสังเกตชัดเจนเลยว่าพรรคนั้นมีนโยบายแล้วทุกคนต้อง เทตามนั้นเลยแต่บางทีเนี่ยพรรคบางพรรคนี่นะ
ตาม ครับ
มุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมเนี่ยจะพูดที่ไม่เหมือนกันพูดแตกต่างกันถ้าเป็นแบบนั้นน่าจะสนับสนุน เพราะอันนี้จะทำให้มุสลิมเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นในการนำเสนอความเชื่อและหลักการศาสนาของตัวเองเป็นประโยชน์สูงมากนะครับสำหรับสังคมมุสลิม เรื่องที่สองนี่ต้องคำนึงถึงเรื่องภาพรวมของนโยบายและจุดยืนของของนักการเมืองเนี่ยเรื่องที่สองเนี่ย คือเรื่อง และและเรื่องนี้เราสามารถหาข้อมูลได้ ให้ดูพฤติกรรมของสส และ เขาเรียกอะไรวิถีชีวิตของเขา
ครับ
เขาเป็นคนเคร่งครัดไหม อาจจะไม่ใช่มุสลิมก็ได้นะ อาจจะเป็นพุทธศาสนิกก็ได้
แต่หมายถึงว่า อยู่ในร่องในรอยไหม
อยู่ในร่องในรอย
ครับ
ไม่ใช่ชีวิตเขาแบบเป๊ะตุ๊กเป๊ะเลยเป็นคนขี้เมาเป็นคนอะไรแบบนี้มันก็บางทีรับไม่ได้นะตัวแทนของเราเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืน
ครับ
เป็นคนที่มีประวัติในเรื่อง
ยาเสพติด
อะไรแบบนี้
เรื่องผิดกฎหมาย
เรื่องสีเทาอะไรพวกนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันจะเอาจะเลือกคนนี้มันจะเลือกลงเหรอ
ครับ
คนที่ชอบเที่ยวกลางคืนชอบกินเหล้าชอบเอ่อชอบทำธุรกิจสีเทาอะไรแบบนี้มันเลือกเลือกไม่ลงอ่ะมันมันมันไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้ในวันเกียรติ
ครับ
ถ้าหากว่า และเรื่องนี้เนี่ยแค่ติดตามข่าวในสังคมเนี่ยสองสัปดาห์
ก็รู้แล้ว
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องไปอ่านตำราเลย
ครับ
ลองติดตามข่าวนิดนึงนะครับดูกระแสหลักเนี่ยดูดูดูแล้วท่านจะรู้นะว่าเออพรรคไหนนักการเมืองไหนที่ มีประวัติไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่แหละคือเรื่องโดยรวมนะครับที่ที่อยากจะแนะนำให้พวกเราคำนึงตอนไปเลือกตั้งนะครับ
ครับ แล้วอย่างถ้าเขาบอกว่ามีเป็นการเลือกเชิงยุทธศาสตร์ครับเชคหมายถึงว่าถ้าเราเลือกพรรคที่ดีสมมติว่าเรากลั่นกรองมาแล้วแต่ดูดีเนี่ยแต่อาจจะเข้าไปในสภาเนี่ยได้แค่หนึ่งเสียงกับ อีกพรรคหนึ่งที่เลือกแล้วน่าจะมีโอกาสได้เข้าไปทำหน้าที่ได้เต็มที่มากกว่าแล้วก็จะตอบโจทย์อาจจะไม่เท่ากับพรรคเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่ามีโอกาสได้ทำงานมากกว่าเรา
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าตามนี้จริงนะสำหรับมุสลิมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกใครที่มาเป็นรัฐบาลหรือสามารถสร้างผลงานใหญ่โต
ครับ
เลือกบุคคลที่สามารถเป็นกระบอกเสียงของความจริงสัจธรรมความถูกต้องเนี่ยเขาก็มีคำตอบแล้ว
อืม ครับ
ถ้าท่านมั่นใจนะ ว่าตัวแทนของท่านที่จะไปกากบาทให้เขาเนี่ยไปเลือกเขาเนี่ยเขาจะยืนหยัดเขาจะเป็น กระบอกเสียงของความถูกต้องถึงแม้ว่าเขาอยู่คนเดียว ฮะแต่ท่านอยู่เบื้องหลังเป็นเสียงที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าสภานะก็เป็นคำตอบที่เพียงพอ
แล้วถ้าถ้าจะเลือกอีกอีกตัวเลือกหนึ่งอย่างที่บอกก็คือได้ได้เลือกอีกมุมหนึ่งอาจจะไม่ได้เต็มร้อยกับสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดแต่ก็ยังมีไม่ได้สิบแต่ได้สักแปดแล้วก็ได้ได้ภาพรวมเนี่ยได้เข้าไปแก้ปัญหาให้ประเทศได้
มันอยู่ที่ท่านจะพึงพอใจในคำตอบของท่านในวันเกียรมาว่าเออฉันเลือกคนนี้ฉันเลือกหลายฉันเลือกพรรคนี้ไม่ได้เลือกคนนะถึงแม้ว่าคนนั้นเนี่ยเข้มข้นกว่านะแต่เขาคนเดียวเขาจะทำอะไรไม่ได้ท่านจะมาเลือกกลุ่มนี้ดีกว่าไหมเขามากกว่าแล้วเขาจะสามารถที่จะสร้างกระแสที่ดีกว่าถ้าท่านพึงพอใจในคำตอบนี้ว่ามันมันพอพอเอาตัวรอดได้ในวันเกียรมานะก็ก็ทำเลย
ครับ
ทำไมถึงผมบอกว่าเออเราเราถามตัวเองได้เพราะหลักการศาสนาในเรื่องที่มันสับสนซับซ้อนนี่นะให้ถามตัวเองท่านนบีได้บอกอิสตัฟติกัลบะกะ
ครับ
วะอินอัฟตากัลมุฟตูน ท่านถามหัวใจของท่านเอง ถึงแม้ว่าบรรดาที่ให้ฟัตวาให้คำปรึกษาให้คำชี้ขาดเนี่ยเขาให้พูดมาเยอะแยะ แต่หัวใจนี่ รู้สึกอะไร อีกอย่างหนึ่งอะนะท่านถามหัวใจของท่านและทำตามหัวใจของท่าน ถ้าถ้าท่านเป็นผู้ศรัทธาและยำเกรงอัลลอฮ์แล้วก็กลัววันกิยามะห์นะแน่นอนท่านจะเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับท่าน
ครับมีอีกคำถามหนึ่งเขาเขาก็มองลึกไปอีกครับเชคบอกว่าอย่างคนที่โหวตโนเนี่ยไม่ให้คะแนนใครเลยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไปคำนวณสมการกันดีๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการโหวต yes ให้กับทุนเทาให้กับคนชั่วเนี่ยทางอ้อมไปเป็นแบบนั้นอีกคือคุณไม่ยอมให้คะแนนกับคนดีในในในมุมของคนทั่วไปเนี่ยแต่ดันไปทำคะแนนตกน้ำมาซะงั้นก็เหมือน ปล่อยให้คนที่ไม่ดีมีโอกาสชนะมากขึ้น
ในด้านปฏิบัตินี้ไม่ใช่แล้วล่าสุดเนี่ยที่ไปที่ในในที่เลือกอบตเนี่ย
ครับ
แล้วก็สอบตกที่เพราะโหวตโนนี่มากกว่า
อืม
ทำให้เขานี่ ไม่ได้เลยต้อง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 เลือกใหม่
หลุดเลยครับ ครับ
นั่นแสดงว่าพลังของโหวตโนนี่ก็ไม่ไม่
ก็ไม่เบา
ไม่ไม่เบาเหมือนกัน
ครับ
และก่อนหน้านี้มีเลือกตั้งน่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วเนี่ยที่รณรงค์โหวตโนนะ แล้วก็มีกลุ่มที่เขา เหมือนเหมือนเหมือน discredit นักการเมืองว่ามันเป็นเป็นสัตว์สงวนอะไรพวกนี้จำได้ว่าที่เป็นเป็นภาพอะไรเงี้ยตอนนั้นนะโหวตโหวตโนนี่ก็
ครับ
พอสมควรเป็นพลังเหมือนกัน แต่ก็ยอมรับว่า ในประวัติศาสตร์นี่โหวตโนนี่ส่วนมากนี่จะไม่สามารถสร้างผลงาน ในสนามการเมืองอย่างเห็นชัด แต่คนที่เขาจะโหวตโนเนี่ยเขาไม่คำนึงว่า คนอื่นจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เขาคำนึงว่าเสียงของเขา
จุดยืนของเรา
<laughs> เสียงของเขาเขารับผิด เขารับผิดชอบเสียงของตัวเอง
ครับ
ส่วนอะไรจะเกิดขึ้นที่ที่หลังนี่นะเขาจะไม่รับผิดชอบและและข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนั้นจริง
อืม
หมายถึงว่าเราพูดว่าเราไม่ไม่เห็นว่ามีใครดีเลย ดีกว่าไปพูดว่าคนนี้ดี ทั้งนั้นนี่เขานี่อาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่พูดจะได้ไม่ให้ไอ้คนที่เลวเนี่ยขึ้นนะนะไอ้คนที่เลวห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเรียกเขาดี
ครับ ครับ
คนที่เขาโหวตเนี่ยเขาบอกว่าทำไม่ลง
อืม
ทำไม่ลงเพราะยังไงก็จะต้องรับผิดชอบว่าไอ้คนที่ดีห้าสิบเลวห้าสิบเนี่ยพอขึ้นแล้วเนี่ยเขาไอ้ห้าสิบเลวนี่มันอาจจะโผล่ขึ้นมา <laughs> ก็ได้แล้วก็ต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าผมเอาตัวรอดก่อน
ครับ
ก็มีความชอบอยู่แล้ว
ครับ
จะไปบังคับเขาหรือจะไป ข่มความรู้สึกของเขาเนี่ยนี่อย่างนี้จะทำให้คน คนคนเลวนี่เทานี่อาจจะขึ้นขึ้นมาเนี่ยมันไม่มันไม่เสมอไป
ขึ้นมาครับ ครับ
แต่ เหตุผลนี้มันจะมี มีประโยชน์ถ้าหากว่า เสียงเงียบแต่ในในในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะเขาจะมีกลุ่มก้อนของเสียงเงียบเสียงที่เขาไม่เลือกกันเองอะไรเองแล้วก็ไม่รู้จะไปทิศทางไหนอ่ะถ้าเสียงเงียบเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียว
ครับ
หมายถึงว่า ถ้าหากว่าเรามีเหมือนประเทศอเมริกาหรือประเทศอื่นที่จะเป็นกลุ่มก้อนที่เป็นล็อบบี้ที่เขาสามารถเรียกกลุ่มก้อนเสียงต่างๆแล้วก็ไปเจรจากับนักการเมืองว่าพวกคุณจะช่วยอะไรให้เราช่วยเหมือนยิวอ่ะเหมือนยิวที่อเมริกา
ครับ
จะทำอะไรพวกเราถ้าเราเป็นแบบนี้เนี่ยนะ สมควรที่จะเทเสียงของโหวตโนเนี่ยไปให้เสียงนักการเมืองที่ตามสามารถต่อรองได้แล้วก็มีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู หรือ เอ็ม โอ เอ อะไรก็ได้ได้ให้สนับสนุนนโยบายที่กลุ่มก้อนเสียงเนี่ยต้องการแต่บ้านเราไม่มี
ครับ
ไม่ยังไม่ค่อยมี
ครับ
ครับ
อีกหนึ่งคำถามครับเช็ค นั่นก็คือเรื่องของการซื้อเสียง
อืม
มี คือ หนาหูแหละไม่ว่าจะจากนักการเมืองที่ผมสัมภาษณ์หรือคนในพื้นที่หรือนักวิชาการที่พูดกัน
มีแน่มีแน่
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นอ้างว่าเราจำเป็นต้องซื้อเพราะถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยคนไม่ดีเนี่ยแหละมันจะเข้ามาอีกแล้วคือเราเป็นคนดีที่ต้อง
คือในในข้อปฏิบัตินี่มันพิสูจน์แล้วเนี่ยมีพรรคมีพรรคการเมืองที่เขาที่เขาไม่ซื้อเลยนะแล้วเขาก็ได้ได้ ได้สมาชิกเยอะในสภา
ครับ
เราเห็นแล้วแสดงว่าอันนี้มันหักล้างข้ออ้าง
อ้างไม่ได้แล้ว
อ้างไม่ได้แล้ว มีพรรคการเมืองแล้วไม่ใช่มุสลิมด้วยนะเขายืนหยัดในเรื่องนี้ไม่จ่ายไม่ขายไม่ซื้อเลยแล้วเขาก็ได้เสียงเยอะด้วย
ครับ
ความแข็งแกร่งของเขานี่เกิดจากนโยบายเกิดจาก การโน้มน้าวความสามารถในการซื้อใจกลุ่มก้อนเสียงหนึ่งในสังคมระดับหนึ่ง ฉะนั้นนักการเมืองเหล่านี้เนี่ยต้องพิจารณาตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่มีนโยบายที่น่าสนใจหรือเปล่าจึงต้องต้องต้องใช้เงินหรือเปล่าเพราะแข่งขันกันเรื่องเงินแล้วไงเพราะนโยบายแข่งขันกันไม่ได้แยกกันทุกคนน่ะก็ต้องมาแข่งขันกันเรื่องเงินใครจะจ่ายมากกว่าหรือเปล่า
ก็เลยต้องใช้เงิน
เราไม่อยากจะว่าใครนะแต่ไม่มีเหตุผลใดๆที่ทำให้นักการเมืองเนี่ยจะต้องทำบาปหรือทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพื่อจะได้อ้างหรือเอาเอาเอาดีเข้าตัวเองว่าเอาตัวเองดีกว่าคนอื่นเพราะคนอื่นไอ้เลวนี่มันจ่ายฉันเนี่ยไม่เลวแต่จะจ่าย
จะจ่ายไหมครับ
<laughs> มันก็ ฟังไม่ลงนะครับ
อันนี้ก็ย้ำว่าเป็นเป็นสิ่งที่ผิดหลักการศาสนาด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนผิดผิดแน่นอนด้วยเหตุผลใดก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่าบางคนมาอ้างว่ามีนะในทัศนะบางทัศนะนี่เขาบอกว่าตำแหน่งเช่นตะก่อนนู้นเขามีตำแหน่งกอดีเนี่ย
ครับ
ผู้พิพากษาเนี่ย เขาบอกว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยว่าผู้นำสูงสุดเนี่ยเขาจะแต่งตั้ง ผู้พิพากษาที่เป็นคนทุจริต และเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทุจริตถ้าเราจะไปจ่ายสินบนจะได้แต่งตั้งกอดีผู้พิพากษาที่ไม่ทุจริตเนี่ยสามารถทำได้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
โอ้
เขาบอกว่ามีมีแบบนี้แต่มันไม่ มันไม่ใช่ไงเพราะมันมันแค่ทัศนะทัศนะที่ไม่ถูกต้องด้วยทัศนะที่ไม่เป็นเหตุผล
ครับ และในปัจจุบันทุกคนกฎหมายสากลก็ถือว่าเป็นการซื้อเสียงผิดกฎหมาย
ซื้อเสียงผิดกฎหมายเสมอครับ
ครับผมนี่ก็เป็นบทสรุปคือหนึ่งถ้าเลือกให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนถ้าไม่มั่นใจโหวตโนก็ได้
ใช่
แนะนำ
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าท่านมีความสามารถในการพิจารณานโยบาย พิจารณาจุดยืนของนักการเมืองที่ท่านที่ท่านชอบนี่นะครับถ้าท่านพิจารณาตามที่ได้แนะนำให้ให้ดูเทปนี้ทั้งหมดเลยนะเราจะได้เราจะได้รู้ว่าเออผมแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องหลักการศาสนาแต่ถ้าท่านไม่สามารถท่านปรึกษา
ครับ
ปรึกษาคนเชี่ยวชาญคนที่มีความสามารถมีประสบการณ์ในเรื่องการเมือง แต่ถ้าท่านไม่อยากจะปวดหัวกับเรื่องนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยท่านก็ปวดหัวเอา
ครับ
นะครับสำหรับผมนี่นะครับใครอยากจะรู้ว่าผม มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเกี่ยวกับพรรคต่างๆนี่นะหรือจะให้เลือกพรรคไหน นะก็ให้ติดตาม Facebook ของผมริฎอ สมดีนะครับผมก็ก่อน
แต่เป็นภาษาอาหรับของคนค้นหายากหน่อยเช็ค
สำหรับคนที่ติดตามหนึ่งก็ถึงนะฮะถึงผมมีเพื่อน ห้าพันกว่าคน ส่วนมากในประเทศไทย
อ๋อจะมีจะมี spoil ใน Facebook นะ
<laughs> นานแล้วนะนานแล้วก็แสดงว่าถึงได้นะน่าน่าจะถึงได้ก็ไปดูภาษาอาหรับนะริฎอ
ครับผม
สมดีนะ ก็ถ้าถ้าเจอแล้วเนี่ยก็ก็แน่นอนก็ต้องเป็นแฟนแฟนคลับแน่นอน
ครับ
ไม่ใช่คนปลอมแน่นอนนะครับ
ครับผมยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับและนี่คือรายการพิเศษของเราเลือกตั้งหกเก้าผู้ศรัทธากาเปลี่ยนเกมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์